รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำจิ้มไก่และน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมแบบหลอด สวัสดีค่ะ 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 ต้องบอกอรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะคะ กับรายการลิ้นติดโปรโกติดดาวค่ะ เมืองไทยเหล่านี้บรรยากาศดีเห็นไหมคะ สวยงาม มีแม่น้ำลำคลองนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นการชาร์จพลังชาร์จแบตให้กับดิฉัน ก่อนที่จะต้องไปพบกับ เรียกเขาว่าเพื่อนดีไหม ปิยะอะค่ะคุณรู้จักเขาไหมคะคุณก้องปิยะเนี่ยเพราะว่าเราเตรียมงานลิ้นติดโปรโกติดดาวด้วยกันค่ะแต่ก่อนจะไปเจอปิยะเราก็เลยมาแวะที่บ้านเพื่อนตรงนี้ก่อนค่ะชาร์จพลังเติมเต็มชีวิตให้มันมีความสุขมากกว่านี้เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวในบ้านหลังนี้น่ารักมากอยู่ริมคลองสวยงามตามมาเลยค่ะ ที่นี่คือบ้านเพื่อนนะคะและที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันคุณกุ้งสวัสดีค่ะเป็นเจ้าของร้านนี้แสดงว่าเพื่อนเยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเพื่อนชอบมาทานอาหารที่บ้าน
ก็เลยตั้งชื่อร้านเนี่ยให้เป็นเพื่อนเป็นแหล่งรวมให้เพื่อนๆมาทานอาหารบ้านเรา
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ชอบมากคือมองดูแล้วมีทั้งยำมีทั้งพิซซ่านะคะมีทั้งแบบว่าขนมโอ้โหมีสเต็กด้วย
คอนเซปต์เราเป็นร้านอาหารครอบครัวค่ะก็จะทานได้ทั้งผู้ใหญ่เลยแบบปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างวัยรุ่นก็จะชอบสเต็ก
อื
ยำส้มตำแล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆอะค่ะก็จะมีเป็นพิซซ่าขนม
ม เป็นพิซซ่าหน้าอะไรฮะเนี่ย
เอ่อถ้าเป็น signature ของเราเป็นหน้าผักขมค่ะ
อันนี้คือหน้าผักโขม
ค่ะ
โอ้ชีสว้าวน่าทานมากเดี๋ยวพี่จะลองทานดู เป็นแบบแป้งบางกรอบ
ใช่ค่ะ
มีทั้งผักโขมแล้วมีอะไรอีกคะในหน้า
เบคอนค่ะ แล้วก็มีพริกหวานนิดหน่อยอะค่ะ
อืม
อันนี้เป็น pork chop พริกไทยดำค่ะ ก็เอาจริงๆเราก็ทำไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะจนอ่ะมันกินได้แล้วเราก็มาขาย
และที่อยู่ตรงหน้าดิฉันนี่นะคะก็คือปลาทับทิมบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
ว้าวอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของทางร้านเลยนะคะปลาทับทิมทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยซอสสูตรอร่อยนะคะมีส่วนผสมของ น้ำพริกเผาค่ะและอันนี้ให้พี่ทายนะต้องเป็นน้ำพริกเผาตราแม่ประนอมอันนี้จะรสชาติอร่อยมากโดยเนื้อน้ำพริกเผาของเขาอะนะคะเดี๋ยวจะขอลองชิมหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำพริกเผาแม่ประนอมเนี่ยนะเพิ่มรสชาติเนี่ยให้อร่อยลงตัวมากเลย รู้ว่าที่ร้านบ้านเพื่อนใช้ ก็ขอมอบกิฟต์เซตนะคะผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้น้องกุ้งไปเลย ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ลิ้นติดโปรโกติดดาวและแน่นอนมีเจ้าแม่ตลาดอยู่ข้างๆตัวดิฉันคุณมีอะไรมาคะวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะบอกก่อนนะคะว่าเหมือนเดิมเลยค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่สามกินดีมีเฮงค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าบอกก่อนว่าเรามีอาหารไปลงเยอะแยะมากมายเกือบหนึ่งร้อยร้านค้า
อู้ เราจะเอ่ยแต่ว่าชื่อเมนูนั้นเมนูนี้แล้วก็เป็นของเฮงอะไม่ได้หรอกคุณก้องขาเอ่ยชื่อคนคนนี้ดีกว่าดร.คฑาชินบัญชรค่ะ
เออ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วพูดไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับปีวัวปีนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ปีที่โดดเด่นมากเลยสำหรับปีชวด เพราะชวดกับฉลูนี่เขาถือเป็นคู่เขาคู่มิตร
อ๋อ อ๋อ
หนูหนูกับวัว
เขาเรียกว่า หนูกับวัวเขาเรียกว่าสวยฮะแปลว่ารักกัน
สวยฮะ
เพราะฉะนั้นคนปีหนูง่ายมากเลยขอพรองค์พระพิฆเนศสี่แยกมหาเทพราชประสงค์หรือที่โบสถ์
โอ้ อ่า
อืม
พราหมณ์เสาชิงช้าเอาวันนี้เรามีอะไรมาเริ่มต้นบ้าง
อาจารย์เริ่มจากนั้นเลยค่ะ
มานี่มานี่
ครับ
อันนี้ค่ะเป็นนะคะลูกชิ้นหมูนะคะลูก
อาจารย์
อ
ชิ้นเนื้อนะคะ
ื
ของร้านปุ๊
ม อืม
เรือสามลำเด็ดที่น้ำจิ้มค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม
ร้านนี้นะคะอาจารย์ไม่รู้ว่าขายได้ยังไงค่ะ
อืมทำไม
ไม้ละสิบบาท
ฮะอะ
ไม้ละสิบบาทค่ะน้ำจิ้มเป็นสูตรโบราณค่ะเป็นการเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะมาผสมผสานกับน้ำจิ้มมะขามนะคะ
อืม อืม
อาจารย์ดูดิ
ผสมกันอยู่ในหม้อเดียวกัน
จุดเด่นของร้านเขานี่คือเรื่องนี้เลยเต้าหู้หมูเ
โอ้
อืม
อ่า
ขามีเอกลักษณ์ของเขาร้านเขาเลยปุ๊เรือสามลำ
อ่า
ใช่
อันต่อไปค่ะ
อร่อยอร่อย
อันนี้ต่อไปครับ
ติ๋มปลาสลิดประสบการณ์อันยาวมากจากแม่สู่รุ่นลูกกว่าสามสิบปีร้านนี้เน้นที่ความสดใหม่ของปลาและความสะอาดในการผลิตรวมถึงราคาที่ขายก็ไม่แพง
อืม
คืออาจารย์เขามีความหลากหลายมากมีไม่ได้มีแค่ปลาสลิดนะมีปลาช่อนมีปลาอะไรต่างๆ
อืม อีกอันหนึ่งเชียงปลาสลิดนี่ชอบมากเพราะเขาใช้เนื้อปลาสลิดมาปรุงรสนี่แล้วก็ไม่ผสมเนื้อหมูหรือมันหมูเลยอิสลามก็สามารถทานได้
ค่ะ ครบจบในหนึ่งเดียวค่ะอันนี้คือร้านติ๋
อืม
ติ๋มปลาสลิด
มปลาสลิดค่ะ
ติ่มปลาสลิดนี่
มาต่อนี้ค่ะอาจารย์ค่ะครัว
ค่ะ
วิ่ง
ตุ๊กตาน้ำพริกสิบแปดอย่างแต่วันนี้นำมาแค่นี้ค่ะคุณท็อปค่ะ
อืม
อาจารย์อาจารย์
แค่นี้ก็เก๋
นำมานี่ก็หกอย่างเข้าไปแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยว่าน้ำพริกเนี่ยมันเฮงกับชีวิตเรายังไง
ๆอ่า
เอาน้ำพริกเนี่ยต้องใส่ใจด้วยและที่สำคัญสมุนไพรต่างๆเนี่ยเขามีความเป็นมงคล
อืม
อ
ด้วยนะ
อ่า
ืม
น้ำพริกกากหมูน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกขิงกากหมูน้ำพริกมะขามสดน้ำพริกกุ้งเสียบสามรสแล้วก็พริกเผาไข่เค็ม
อ่า
เวลารับประทานลงไปแล้วตามหลักค่ากรรมศาสตร์จะต้องเข้ากับธาตุของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรทั้งหลายจะไปปรับธาตุของเราให้สมดุล
อ๋อ โอ้ยคุณท็อปกินทุกอย่างเลยนะคะ
เอาต้องชิมมาต้องชิม
<laughs> ต้องชิมนิดหนึ่งปรับธาตุนิดหนึ่ง
อันนี้ ที่งานจะมีสิบแปดอย่างนะคะครัวตุ๊กตานะคะต่อไปค่ะ
อร่อยด้วย
อันนี้คุณอาจารย์ค่ะที่อยากจะกุ้มใจมาก
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้อย่ายุ่ง
ขนมชั้น
นี่ขนมฉัน
ขนมเธอ
นี่ขนมเธออันนี้ของฉัน
เออ
เป็นของทั้งสองคนนั่นแหละเขาชื่อร้านขนมชั้น
จะบอกว่า
อ๋
ขนมเธอ
ฉันจะบอกก่อนนะว่าร้านนี้นะขายขนมชั้นหมดทุกวัน
อ อืม
หมดเร็วจะต้องรีบไปกันเลยนะคะเพราะว่าของเขานี่อร่อยแล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีมากๆเลย
อืม
แล้วต้องมาเพราะว่าเฮงเฮงรวยรวยต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่า
ต้องเป็นขนมชั้น
ทำไมฮะ
อ่า
เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่
อ๋อ
อ๋อที่เห็นสีจัดๆเนี่ยไม่ใช่สีจากสีผสมอาหารเป็นสารเคมีนะ
การงาน
อ่ะ
อืม
สีจากธรรมชาติทั้งหมด
อันนี้สีอะไรคุณท็อป
อืม
อันนั้นเป็นจากดอกอัญชันนี่นี่นี่
อันนี้
ในนี้
อันนี้ใบ
อัญชัน
ดอนชันใบ
เตย
ใบเตยอัน
เตย
และอันนี้อะไรคะ
เนี้ย
ผงกาแฟแท
ถูกต้อง
อ่
้ๆอ๋อ
เก่งมากโอ
หอมเลย้ละจ้า
า ไปชิมก่อนชอบแล้วก็ซื้อไม่ชอบไม่เป็นไร
อืม
ต่อไปค่ะปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้าง
อืม
นี่เขาไหว้มาจากกำแพงเพชรนะจ๊ะ
เออ
เออนี่เอานี้ปลาว่ายน้ำมาจากกำแพงเพชรเลย
อ่าหั่นหั่นกำลังเป็นชิ้นกำลังพอ
ค่ะ
อืม
อืม
ดีแล้วก็แบบมีขายทั้งแบบว่าเป็นสดๆอย่างนี้นะคะสามารถไปทำกินที่บ้านหรือว่าทอดแล้วก็มีในงานรสชาติจะเปรี้ยวกำลังพอดีค่ะอาจารย์
เป็นส้มอ่า อืม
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 ขา
แล้วเขาเวลาเขาไป
เรียกว่า กลมกล่อมชอบตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนรองรับประทานแล้วบางร้านเนี่ยนะปลาเนี่ยนะชิ้นนิดเดียวอะแล้วก็จะพอกแป้ง
เออ อืม
เออ
หนาๆกัดเข้าไปนี่มีแต่แป้งแต่นี่คือปลาชิ้นหนาๆแต่แค่แป้งบางๆให้กรุบกรอบอืมอืม
อ่า แป้งบางๆเขาคลุกนิดเดียวอาจารย์ค่ะปิ่นมณีค่ะปลาส้มไร้ก้าง
อืม
อันต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะครัวจันทมาศ
ครัวจันทมาศ
อืม
อันนี้เด่นของเขาคืออะไรนะอาจารย์มาซี่โครงหมู
หูยเบ
อืม
นี่ค่ะ
ลเลอร์เลยอะ
อืม
อันนี้นะคะอาจารย์ค่ะบอกก่อนว่าน้ำซอสเนี่ยเป็น house sauce
อืม
คือทำเองเขาทำมา
ทำเอง
อืม
เขาเคยอยู่ที่เมืองนอกที่อเมริกาแล้วทำมาก่อนค่ะ
ครับ homemade ทำเองที่บ้าน
อ่าใช่ใช่
อาจารย์ทายที่แพ็คนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบค่ะอาจารย์
สามร้อยหกสิบบาท
และที่เด็ดของเขาคืออะไรคุณท็อปรู้ไหมคะอันนี้คืออะไรคะปลาดุกกรอบไร้ก้างผัดเผ็ดค่ะ
อื มน่ารับประทานมาก
ของเขานะคะบอกว่าใช้ปลาดุกใช้เนื้อปลาดุกล้วนๆเลยไม่มีก้างให้รำคาญใจ กรอบอร่อยทุกคำไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสพลาดไม่ได้กับงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่สามกินดีมีเฮงนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าต้องมาแต่เช้านะคะเพราะมีเพียงแค่ห้าวันพลาดไม่ได้ค่ะ
อืม
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
บริษัท ดับเบิลยู พี เอ็นเนอร์ยี่ จำกัด มหาชน ผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
เสียงนี้เป็นเสียงเปิดตลาดทุกครั้งนะ
โอ
เอ
คะเวลาที่มีงานลิ้น
้
อ
ติดโปรแฟร์ของเรานี่นะคะและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามซึ่งแน่นอนร้านนี้ร้านข้าวหลามจิ๋ว
อืม
ข้าวหลามจิ๋วบางคนทีนะคะเขาบอกเขาปรับสูตรให้เข้าคนรุ่นใหม่นะคะคือข้าวหลามจิ๋วเนี่ย
อืม โอ้โห เนื้อแน่นๆเลยนะ
มีรสชาเขียวนะอาจารย์ค่ะรสชานมเย็นนะคะข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้เผือกและไส้กล้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาว
เออ อืม พูดไปพูดไป เออพูดไป
ของเขาดีจริงๆ
ถั่วดำลูกเดือยและช่วงเทศกาลกินดีมีเฮงนี่ด้วยนะคะอะไรเนี่ยคะ
ข้าวเหนียวสูตรดำข้าวเหนียวสูตรดำ
อืม นี่ธรรมดานี่ก็ข้าวเหนียวถั่วดำอร่อยมากและที่สำคัญอยากจะสิ้นปีกินดีมีเฮงนี่ต้นปีใหม่โ
ข้าวเหนียวถั่วดำ เออ
อุ้ย
อ้อะไรเนี่ย
เราเคาะ
เขาขอสองอันเขาขอสองเขาขออย่างนี้
เนี่ยพอไปบอกว่าข้างในมีรสข้าวเหนียวถั่วดำตีกันใหญ่แย่งกันกิน
มีในร้านเราห้าวันต้องรีบไปไปทุกวันด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวไม่ทันกินนะคะ
เออใช่
อ่า
อืม
ต่อไปกับอันนี้โอ้โห
อ่า
ออสเจนแกงเขียวหวานสถานฟ้าค่ะอาจารย์คะ
อื ม
เป็นร้านแกงเขียวหวานที่แบบขึ้นชื่อเลย
อืม
ตัวเด่นของเขาคือแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายอาจารย์จุดเด่นนี่คือคือใช้กะทิสดในการทำอาจารย์
อืม อืม อืม
เขาไม่ใช้กะทิกล่องหรือว่ากะทิแปรรูปนะคะเพราะฉะนั้นมันจะหอมเข้มข้นมันมากเลยค่ะ
อืม
อาจารย์ดูไก่เขาไก่นี่โอ้โห
แล้วที่สำคัญที่สุดอะไรรู้ไหมขนมจีนเขาจ้าเพราะขนมจีนเขาเนี่ยทำจากแป้งข้าวเหนียวซึ่งมีความหมายถึงความรักอันยืนยาวของคู่บ่าวสาว
ชิ้นอลังการ
อ๋อเหรอ
อ่า
ขนมจีนจึงเป็นอาหารมงคลในงานมั่นงานแต่งมีความรักที่ยืนยาว
เมนูน้ำยาไก่นะคะเขาใส่ขาไก่แล้วเป็นสูตรโคราชอาจารย์
อืม นี่นี่
จริงเหรอโอ้โห
น่ากินมา
โอ้เก่งอ่ะดูดตีนไก่ได้อ่ะ
ก เออเก่งดูดเก่งดูดเก่งลิ้นยาว
อร่อย
ขาไก่อ่า
แหมผู้ดีไปเลยตีนไก่อาจารย์
อร่อย
อาจารย์เจ้านี้
มาอันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
เจ้าไหนอะตกลงไปเจ้าไหน
ข้าวต้ม ข้าวต้มแปลงนาอ่ะอาจารย์เจ้านี้นะ
นี่เหรอ
บอกเลยว่าเมนูเฮงๆทั้งนั้น
นี่ข้าวต้มแปลงนามแต่ตอนนี้เขาย้ายแล้วนะจ๊ะเขาย้ายไปอยู่ถนนไมตรีจิตวงเวียนยี่สิบสองแล้วจ้า
อ๋อ
เขาขายมากว่าเก้าสิบปีแล้วนี่เป็นสูตรของเขาแท้ๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเป็นสไตล์จีนแต้จิ๋ว
อ่า อันนี้เป็นข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่
เออ โอ้โห
อันนี้
เนี่ย
น่ากิน
อะไรอาจารย์รู้ไหม
ที่
มาก
อันนี้อันนี้อะไรไหมอาจารย์อันนี้ประกาศดองต้มกับมะระ
อะไร เอาไปเออแล้วเขามีหน่อไม้พะโล้เจด้วยนะ
อาจารย์นี่
อาหารเด่นประจำร้านเขายังมีต้มขาหมูกาหน้าฉายนี่สุดยอดเลย
แต่บรรยายดูสิอี
เออเออ
คาที่กินไม่หยุดเลยอ่ะ
คาคาที่คาที่ทำไมกินเยอะอย่างนี้ อืมกลมกล่อมกำลังดี
อ่ะ ร้านนี้เหมือนกันค่ะ
อืม
อยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่สามมีแค่ห้าวันรีบไปมาต่ออันนี้ค่ะอันนี้นะคะอาจารย์ค่ะอันนี้เป็นเสือหมูทอดพระรามห้าค่ะอาจารย์
อืม น่ะ ต่อเลยค่ะ อืม โอ้สูตรเด็ดมากว่ายี่สิบปีแล้วก็คิดค้นรสชาติที่ลงตัวหอมกลิ่นเครื่องหมักมากๆหมูสามชั้นทอดสมุนไพรหมูสามชั้นหมักตะไคร้กับใบมะกรูดเขาบอกว่ากินดีมีเฮงไงต้องกินหมูสามชั้นเพราะแปลว่าก้าวหน้าสามขั้นแล้วแล้ว
ค่ะ
ตะ <laughs> นี่แปลว่าเขาอร่อยจริง
อุ้ยอันนี้เจ้าโปรดค่ะ Easy Banana
It's banana
อาจารย์ขานี่เขาเป็นเค้กนะคะซึ่งไม่ได้แบบว่าต้องบอกว่าวิธีการในการปรุงสุกของเขาใช้วิธีการนึ่ง
อืม อืม มีทั้งธัญพืชก็มี ผลไม้ก็มี
ฮะอบ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีหน้าแบบขนมไทยด้วย
แห้ง นี่บอกอาจารย์อาจารย์ต้องลองหยิบกินดูแช่เย็นได้เจ็ดวันไม่แข็ง
อืม
ออกจากตู้เย็นไม่ทานร้อนไม่ต้องอบไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
อืม อุ้ยหอมกล้วยม
อร่อย
หอมสิคะ
าก
แล้วนุ่มมากแล้วไม่มันไม่ไม่มันไม่แบบทำให้
อาจารย์คะ
อืม
กินแล้วแบบดูมันดูดีกับดีกับสุขภาพอ่ะ
อืมแล้ว easy easy ด้วย
เนอะ
แล้ว
Easy
อร่อย
แล้วชื่อ
Banana
ชื่อเป็นมงคลด้วยกล้วยได้กล้วยง่ายๆ
อ่
อ่ะ
กล้วยง่ายๆ easy banana
า อุ้ยต้องกินต้องอุดหนุนร้านนี้ได้กล้วยง่ายๆอาจารย์ต้อง
อร่อยมาก
อันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
โอ้โ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อันนี้เขาดัง
ห
ต่ออืม
มากเขาเรียกไส้กรอกยืนรอ
เขาไม่ได้ให้แต่แค่นี้นะเขามีเครื่องแนมมาให้ด้วยไส้กรอกยืนรอนี้นะทานคู่กับว่านนี่ไม่ใช่
อ่า
ไหลหลง
ว่านว่านธรรมดานะว่านไหลหลง
ไหลหลงอร่อย
อ๋อ
ไม่ต้องไปกินของกินขิงกินว่านไหลหลงนี่แล้วของเขาเปรี้ยวกำลังดีอาจารย์มันนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะบางคนกลัวอ้วนใช่ไหมเขาใช้มันอนามัยและตรงนี้คุณก้องเอ้ยกินแล้วเด้งเด้งเด้งเลย
เออว่านไหลหลง อืม เขามีสโลแกนของเขาด้วยนะว่าอะไรนะเด็ดทุกเม็ด
ว่า เออ
เสร็จทุกลาย
ฮะ
ไม่ใช่เสร็จไม่ใช่เสร็จ
อ่ะเออ
นั่นมันเกาะเสม็ด
เออแล้วนี่อะไรอ่ะ
เออ
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้เป็น
อร่อยทุกเม็ด
เออ
เออเด็ดทุกคำ
เด็ดทุกคำโอ
อ่า
อืม
เคผิดไปหน่อย
อาจารย์กินว่าอะไรหลงผสมไปด้วยเดี๋ยวทำให้
อืม
ว่าไหลหลงว่าไหลหลง
นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทานิยะเอ็นดูกับตัวกูนะ ไหลหลงสุดฤทธิ์อืมขอให้ตากล้องหลงกูรักกู
โอ้
อ่ะ
ชอบกูชมกูโอมสวาหะ อ
เอออ่ะ
ื
อาจารย์อ่ะ
ม
แล้วแบบ
แล้วบอกก่อนนะคะว่าก่อนจะมากินร้านไหนชิมก่อนได้ทุกร้าน
อืม
ไม่ชอบไม่ต้องซื้อชิมก่อนนะคะ
อืมอ่า
ใช่แล้วบางคนนี่ลองชิมลองชิมแล้วอิ่มแล้วกลับบ้านเลย
นี่กูจะตบเหมือนกัน มาหลอก
ไม่ยอมซื้อได้ไหม
มาหลอกในงานเราไม่ได้นะอันนี้อาจารย์ขาใช้ไรขนมไทย้ค่ะอาจารย์ขาเป็นขนมไทยสไตล์ชาววังอันนี้ชิ้นละสิบบาท
อย่างนี้ไม่ได้นะ นะ โอ เออ เอาสิบบาทเอง
และรสชาติไม่ใช่กระจอกงอกง่อย
อ๋อ
อร่อยรับ
อ
จิ้มกิน
ืม
อันนั้นน่ากินหน้านะหน้าลอด
จับปวกจับป
อาจารย์ดู
ช่องหน้าลอดช่อง
วกจับปวกหน้านี้อาจารย์ต้องมีเลย
หน้าเชอรี่
เชอรี่
อุ๊ยอาจารย์
เอาเชอรี่ต้องกินนะเชอรี่
อ่า
ทำไม
กระจายเอออืม
โอ้อันนี้อันนี้นะราสเบอร์รี่อันนี้อันนี้นะราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่บารมีเพิ่มพูนอืม
โอ้ ย
อันนี้วุ้นกะทินะ
อืม
อันนั้นวุ้นกะทิอันนี้วุ้นกระเทย
อืมดิวิวอะไรเนี่ย
เพราะว่าเป็นสายลุง
อ๋อมันเป็นสายสายลุง rainbow rainbow เป็นสัญลักษณ์ของเขา
ก๊อก กินเนี่ย
อาจารย์กินวุ้นใส่ลุงเหรอคะ
สายลุงเราต้องกินเพราะว่า แอล จี บี ที เราเป็นตัวแทนของแอลจีบีทีอืม
อย่าลืมนะคะลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่สามนะคะกินดีมีเฮงนะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าห้าวัน
อืม
ห้าวันนั้นคุณพลาดไม่ได้ถ้าคุณพลาดคุณจะไม่ได้ไป
โอ
อืม
เหลือ้แค่ห้าวัน
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว อ่ะสักนิดหนึ่งน้องจ๋า
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
New normal New normal นะเราจะต้องดูแลเรื่องของ
เนี่ย ใช่ค่ะ
ความสะอาดให้เรียบร้อยอุ้ยตายคุณผู้ชมขาได้เจอกับน้องยุ้ยสวัสดีน้องยุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
นานๆได้พบกันทีนะยุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เด็กเหมือนเดิม
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ท็อปก็เด็กค่ะ
นี่ไม่น่าเชื่อลูกเท่าไหร่ละ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบใช่ไหม
ใช่ค่ะเร็วมาก
เดี๋ยวจะฝากของไปให้หลาน
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
คุณพี่นะมีหมูสวรรค์อร่อย อุ้ยหลานต้องชอบหมูสวรรค์นี่นะรสชาติเหมือนรุ่นของแบบจะบอกว่าอะไรนะรุ่นคุณพี่กับรุ่นคุณพ่อเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
original แท้ดั้งเดิมเลยคือมีสูตรเค็มแล้วก็มีสูตรหวานลูกผักชีโอ้โหลูกอร่อยมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเอามาทำให้ทานเป็นเมี่ยงใช่ให้ยุ้ยชิมก่อน
อืม คือตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ได้เลยค่ะ
ลองชิมดูไหมวันนี้นะพี่มีทั้งผักเคลแล้วก็ผักสลัดนะอันนี้พี่เอามาดัดแปลง
ค่ะ
ทำเป็นนี่ค่ะเมี่ยงนะคะก็จะมีเครื่องเมี่ยงอย่างนี้แล้วก็ใส่หมูสวรรค์อร่อยวันนี้พี่ใช้รสเค็ม
อ๋อ
ยุ้ยเมื่อกี้ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วค่ะ
น้องลองชิมได้เลย
แต่แต่หนูอยากชิมหมูอย่างเดียวก่อนได้ไหมคะ
เอาได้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 เลยเนาะได้เลย
<laughs> อยากชิมหมูอย่างเดียวก่อนว่า
ต้องบอกอืม
ว่าแบบหมูแบบเป็นยังไงเพราะว่าจะได้เอาไปให้ลูกกิน
อ่า นุ่มไหมหมู
นุ่มค่ะนุ่มจริง
ไม่แข็งเนาะ
ใช่ค่ะ
พ่อยังทานได้เลยอันนี้เป็นสูตรลับของเราเลยนะ
ค่ะ อืมอร่อย
คือเนื้อหมูเนี่ยเราใช้หมูเกรดพรีเมียมแล้วก็จะทำให้มันนุ่มนะคะและไม่ใส่วัตถุกันเสียถ้าน้องจะเก็บเอาไว้ทานนะอย่างรสเค็มเนี่ยเก็บเอาไว้หนึ่งเดือนรสหวานลูกผักชีเนี่ยนะคะเป็นสูตรนี้เนี่ยเก็บได้ถึงสามเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีวัตถุกันเสียการันตีได้เลยแต่บอกไปถึงคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมก็สามารถจะซื้อให้คนที่เรารักได้เพราะช่วงนี้มีโปรโมชั่น
ค่ะ
โอ้ยน้องเดือนมีนาคมโปรโมชั่นดีดีเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าซื้อหมูสวรรค์อร่อยนะสองเซตเซตหนึ่งก็จะมีรสหวานกับรสเค็มเนี่ยนะคะสองเซต
ค่ะ
ลดทันทีสี่สิบบาทและส่งฟรีทั่วประเทศค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อง่ายมากต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
Sonic Food เนี่ยเขาคัดสรรแต่ของอร่อยมาให้เพราะฉะนั้นเรา add ไลน์เข้าไปเลยค่ะ add ไลน์นะคะ Sonic Food หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก สาม หก สาม หก ค่ะอุ้ยคุณก็จะได้อร่อยกับหมูสวรรค์รสชาติเหลือเกินเลยมากินเป็นเมี่ยงกันไหม
อืม ค่ะ ได้ค่ะพี่ท็อป
ที่บ้านยุ้ยนี่ทานอาหารร่วมกันบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะทุกวันค่ะพี่ท็อป
หรอ อ๋อเหรอคุณพ่อคุณพ่อก็ต้องมาทานมื้อเย็นอะไรด้วยกันหมดไหม
ใช่ค่ะ พยายามจะแบบว่าได้มื้อหนึ่งของวันนะคะที่จะทานด้วยกัน
ขออนุญาตหยิบให้ตัวเองนะเพราะว่า
อืม ได้อันเราใช้มือได้เลยเนาะพี่ท็อป
ได้อ๋อส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมื้อมื้อไหนอะน้องยุ้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นมื้อเย็นค่ะเพราะว่าเช้านี่ตื่นไม่พร้อมกัน
เหรอ
อุ้ยตายแล้ว
แสดงว่ายุ้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นมาต้องบอกว่าเรามันเหมือนหัวหน้าครอบครัวเนาะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือปกติบ้านหนูก็จะช่วยๆกันดูแล
อืม
มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วโชคดีที่แบบเหมือนเราดูแลกันละกันนะคะแบบ ใครว่างอะไรก็แบบพาคุณพ่อไปกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยพี่ชายว่างก็มาเยี่ยมที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ สัมผัสได้เลยว่าความรักของครอบครัวเนี่ยมีให้กับทุกคนแล้วคนก็รักครอบครัวน้องยุ้ยมากเลยอ่ะเป็นบ้านที่เขาอยู่สบายอยู่แล้วแบบผมเผ้าไม่ร่วงไม่เครียด
<laughs> ก็มีนะคะ
มีเหรอ
มีค่ะ
ยุ้ยนะ
คือยุ้ยจะบอกว่ายุ้ยอะไม่เคยเจอปัญหานี้เลยผมร่วงเพราะว่าตัวเองเป็นคนผมหนามาตั้งแต่เด็กแล้วก็ที่บ้านก็อย่างที่พี่ท็อปบอกอะมันก็มีแต่เสียงหัวเราะมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันไม่ได้มีเรื่องน่าเครียด
เออ อื ม
แต่เจอปัญหาหนักๆตอนที่มีน้องค่ะ
เหรอ
เยอะจนเรารู้สึกว่าไม่สบายใจเราก็แบบหยิบโกยลงไปข้างล่างให้โด่งดูอะค่ะว่า
โอ้
เธอว่ามันเยอะไหมคือแบบปกติเขาเยอะกันขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มันเยอะผิดปกติไหม อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปเมาส์ต่อว่าพี่โด่งเขาตอบว่ายังไง
ได้เลย
ตอนนี้ขออร่อยต่อก่อนนะคะ ย้อนกลับไป
ค่ะ
โด่งว่ายังไงที่น้องกำผมมาให้เขาดู
คือโด่งบอกว่าเธอไม่ต้องแบบกำลงมาหรอกเพราะว่าตอนนี้ <laughs> พื้นบ้านมีแต่ผมเธอ
เหรอ
คือยุ้ยก็แบบเฮ้ยในห้องน้ำก็เยอะพื้นบ้านก็เยอะอะไรเงี้ยยุ้ยก็เริ่มเครียดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบไปหาหมอยังไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งที่ถ่ายรูปตัวเองจะชอบแบบเซลฟี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วทำผมแสกกลางโหพี่ท็อปคือตรงแสกอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเลนถนนกว้างๆอะค่ะ
เนาะ โอ้โห
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดนี้แล้วหรออะไรเงี้ยโชคดีมากมาเจอคุณหนึ่งซึ่งคุณหนึ่งเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เซนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือคุณหนึ่งเนี่ย เขาแบบมีปัญหาหนักกว่ายุ้ยโชคดีมากที่คุณหนึ่งเอาคลิปคุณหนึ่งให้ยุ้ยดู
เหรอ
แล้วยุ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหนึ่ง คุณหนึ่งแบบเป็นเยอะกว่ายุ้ยมากแต่คุณหนึ่งยังตอนนี้คุณหนึ่งหล่อแล้วอะพอยุ้ยเห็นคลิปคุณหนึ่งนะยุ้ยรู้สึกแบบ
มีกำลังใจเนาะ
ใจชื้นมีกำลังใจขึ้นมาเลยว่าแบบคุณหนึ่งยังแบบเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้วยุ้ยเริ่มใช้เซน Hair Tonic จากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณสองปีแล้วนะคะพี่ท็อปจนวันนี้เขามีสูตรใหม่มาแล้วค่ะก็คือเซน
อืม
plus ทู ใช้มาตั้งแต่ตัวเก่าจนมาเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่มทุกอย่างสองเท่าหมดเซน
ค่ะ
plus ทู คือเพิ่มปริมาณสองเท่าเพิ่มสารสกัดเพิ่มสารสกัดในเรื่องของโปรตีนที่จะช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะแล้วก็มีสารสกัดจากแอปเปิลตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็มีเปปโปเมลาแฮร์แล้วก็ใช้แบบง่ายมากเพราะว่าตัวนี้สูตรใหม่หัวฉีดเขาเป็นแบบยื่นออกมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อเข้าไปถึงรากผมอะไรเราได้เลย
ใช่คือแบบเรามีปัญหาตรงไหนอย่างยุ้ยเนี่ยมีปัญหาตรงแสกเนี่ยยุ้ยก็ฉีดเข้าไปเลยค่ะตรงแสกเลยค่ะหัวตรงนี้มันทำให้แบบไปถึงจุดที่เรามีปัญหาเลยค่ะฉีดไปแบบนี้เราก็คลึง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 เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ซึมไปเองค่ะเพราะว่านี่ค่ะเขาเหมือนแบบน้ำใสๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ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  อ๋อ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนตรงนี้เรามั่นใจได้อะไรเงี้ยค่ะ
เหมาะกับใครบ้างน้อง
คืออยากจะแนะนำเลยนะคะใช้ได้นะคะตั้งแต่วัยนักศึกษาเลยค่ะเพราะว่าเซนพลัสทูเนี่ยนะคะบำรุงเส้นผมในขวดเดียวคือบำรุงไปก่อนเลยค่ะก่อนที่เราจะมีปัญหาแต่สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วคนที่มีปัญหาผมร่วงแนะนำมากๆค่ะ
อืม ความถี่ที่ต้องใช้นี่ต้องใช้ขนาดไหนอะน้องยุ้ย
ขอให้ใช้ต่อเนื่องทุกวันค่ะแต่ว่าจะมากน้อยเนี่ยอยู่ที่ปัญหาของแต่ละคนเลยขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณสองเดือนนะคะสำหรับยุ้ยคือฉีดสิบทีเช้าสิบทีเย็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ปกติยุ้ยจะใช้นะคะพี่ท็อป แชมพูก่อนแชมพูสูตร
ค่ะ
micellar ของเขาแล้วพอผมเริ่มหมาดๆยุ้ยก็ตามด้วยเซน Hair Tonic Plus ทู ตัวนี้นะคะเป็นประจำทุกเช้าเย็นแล้วก็พอใช้ไปสักพักคือตอนนี้สองปีกว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้คือแบบสบายใจแล้วผมหนาเขาก็มีรางวัลมากมายแล้วก็เพิ่งได้รับรางวัล
ค่ะ ผม
Best Product ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยแล้วก็มี ดาราในวงการอะไรเงี้ยค่ะใช้กันหลายคนนะคะทั้งคุณ พี เค คุณเพชรจ้า คุณซานิค่ะค่ะ
อ่ะลิ้นติดโปรก็ต้องได้โปรดีๆสิคะ
ใช่ ค่ะ โปรพิเศษวันนี้นะคะ แต่ว่าให้แค่ เก้าสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะเซน Hair Tonic Plus ทูเนี่ย สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้นะคะ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ เก้าสิบเก้า สายแรกจะได้นี่ค่ะเซน Plus ทู หนึ่ง ขวด แล้วก็แถมฟรีเซนแชมพูอีก สอง ขวดนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ แถมฟรีเซนนี่ค่ะ ทรีทเมนต์บำรุงผมอีก สาม หลอดนะคะ ทั้งหมดนี่นะคะ ปกติ แปดพันแปดร้อยสี่สิบ แต่วันนี้สำหรับ เก้าสิบเก้า สายแรกเท่านั้นนะคะ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โทรเข้ามาที่ ศูนย์สอง สองหกสาม ห้าเก้าเก้าเจ็ด นะคะ หรือว่า ไลน์ at ดับเบิลยู เอ็ม ที วี นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะพี่ท็อปแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ได้
อืม อุ๊ย
หรือว่าชำระด้วยบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ
อุ๊ยสบายใจเลยเพราะว่าผมเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นเหมือนกรอบของหน้าเป็นมงกุฎของหน้าเราอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วงไปหลุดไปเนี่ยมันหมดความมั่นใจเลยเนาะ
มันเครียดค่ะ ช่วงนั้นยุ้ยก็เครียดเลย คือแบบเราไปทำงานเนี่ยไม่อยากจะไปเลย เพราะว่าเราไม่กล้าทำผมทรงไหนเลย
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือแบบทำได้ทุกทรงแล้วสบายใจแล้วใช่ค่ะ
เต็มที่เลยอ้าวเล่าโปรดีๆอย่างนี้อีกสักครั้งค่ะ
สำหรับ เก้าสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ ปกตินะคะเซน plus ทู เนี่ยราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่วันนี้นะคะจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะได้เซน plus ทู แบบนี้ หนึ่ง ขวด แล้วก็แถมเซนแชมพูสูตร micellar อีก สอง ขวดนะคะ แล้วก็ยังแถมทรีทเมนต์เซนนะคะบำรุงผมอีก สาม หลอด ทั้งหมดนี้นะคะ ปกติราคา แปดพันแปดร้อยสี่สิบ วันนี้นะคะ เก้าสิบเก้า สายที่โทรเข้ามาจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โทรมาที่ ศูนย์สอง สองหกสาม ห้าเก้าเก้าเจ็ด นะคะ หรือว่า ไลน์ at ดับเบิลยู เอ็ม ที วี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ด้วย
ขอบคุณมากนะคะน้องยุ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะลิ้นติดโปรโกติดดาวของเราต้องนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะแต่สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะมีเรื่องราวดีๆอุ๊ยไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะอาหารอร่อยๆแล้วก็กลับมาพบกับเราได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะทางช่องสามเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ